SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้าอ่าสิเฮ็ดผัดผักรวมมิตรสู่กินเนาะจ้าเนาะผักก็คือดีละค่ะมีแครอทมีผักอือเนาะจ้า นี่ แล้วก็เฮาก็สิผัดใส่เนื้อหมูเนาะจ้าเนาะจ้า อ่ากระทะเฮาเดือดแล้วเนาะจ้าเนาะกระทะเดือดแล้วก็เอาหมูลงไปผัดก่อนจ้า SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งอ่ะสิผัดผักรวมมิตรเนาะจ้ากะสิผัดผักรวมมิตรใส่เนื้อหมูเนาะจ้ากะสิมีคะน้าแครอทเนาะจ้าแล้วก็ฟักทองเนาะจ้า แล้วก็มักโครีอ่าเห็ดหูหนูจ้า นี่นะคะส่วนประกอบ ตอนนี้เขาก็เฮ็ดหมูสุกก่อนนะจ้าเนาะเฮ็ดหมูสุกก่อน หมูสุกแล้วก็ ผัดผักเลยจ้า เอาผักใส่เลย อันนี้ก็เป็นอ่าอาหารที่กินง่ายๆนะจ้า ปรุงรสชาติแล้วนะจ้าเนาะใส่น้ำตาลจ้า ซอสปรุงรส ที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสหอยจ้า รสชาติให้แซ่บขึ้นกับเครื่องปรุงรสอีกนะจ้าเนาะรสดี เพื่อเขาปรุงรสแล้วเขาก็รอให้ผักสุกนะจ้า จ้าตอนนี้ผักเขาก็เริ่มสุกแล้วนะจ้า อ่าเพิ่มสีสันลงไปแล้วค่ะพริกจ้า พริกชี้ฟ้านะจ้า ชิมรสชาติก่อนจ้า โอ้ยแซ่บเลยจ้า รสชาติที่เราซิมแล้วก็แซ่บแล้วเนาะจ้า ตักเสิร์ฟได้ นี่เนาะจ้า หน้าตาผัดผักรวมมิตรของสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า